สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน กลับมาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณ สอนโดยครูกนิษฐา ภูลคุณาสิริ หรือครูเอฟอีกครั้งนะคะ ในบทเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ต ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับอินเทอร์เน็ตกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไร อินเทอร์เน็ตคือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกันเป็นจำนวนมาก ครอบคลุมไปทั่วโลก อินเทอร์เน็ตนั้นอาศัยโครงสร้างระบบสื่อสารโทรคมนาคมเป็นตัวกลาง ในการแลกเปลี่ยนข้อมูล มีการประยุกต์ใช้งานหลากหลายรูปแบบ อินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายสาธารณะที่ไม่มีผู้ใดเป็นเจ้าของ ทำให้การเข้าสู่เครือข่ายเป็นไปได้อย่างเสรี อินเทอร์เน็ตถือเป็นระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์สากล ที่เชื่อมต่อเข้าด้วยกัน ภายใต้มาตรฐานการสื่อสารเดียวกัน ที่เรียกว่าโปรโตคอล เพื่อใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารและสืบค้น สารสนเทศจากเครือข่ายต่างๆทั่วโลก ดังนั้น อินเทอร์เน็ตจึงเป็นแหล่งรวมสารสนเทศจากทุกมุมโลก ทุกสาขา ทุกด้าน ทั้งด้านบันเทิง และวิชาการ ตลอดจนการประกอบธุรกิจต่างๆ ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตคือ สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายจำนวนมากๆ ได้ในเวลาอันรวดเร็ว ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของระยะทาง ไม่จำกัดรูปแบบของข้อมูล ซึ่งเป็นได้ทั้งข้อมูลที่มีข้อความอย่างเดียว หรืออาจมีภาพประกอบ รวมไปถึงข้อมูลชนิดมัลติมีเดีย และใช้ต้นทุนในการลงทุนต่ำ การให้บริการอินเทอร์เน็ตมีอะไรบ้าง ไปชม VTR กันค่ะ การให้บริการของอินเทอร์เน็ต 1. ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ หรืออีเมล เป็นบริการที่ช่วยให้สามารถส่งข้อมูลแลกเปลี่ยนกันในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยที่ผู้รับและผู้ส่งจะต้องใช้บัญชีอิเล็กทรอนิกส์ ที่เรียกว่า email address ส่งข้อมูลประเภทข้อความ รูปภาพ หรือเสียง ผ่านจอคอมพิวเตอร์ ไปยังบัญชีอิเล็กทรอนิกส์ของผู้รับ หากผู้รับไม่อยู่ที่จอคอมพิวเตอร์ จดหมายนี้จะถูกเก็บไว้ในกล่องข้อความ โดยที่ผู้รับจะรับเวลาใดหรือตอบกลับเวลาใดก็ได้ ผู้ใช้บริการสามารถติดต่อรับส่งไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์กับผู้ใช้อินเทอร์เน็ตได้ทั่วโลก ซึ่งสะดวกรวดเร็ว ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย 2. การสนทนาบนเครือข่าย หรือแชท ผู้ใช้บริการสามารถคุยโต้ตอบกันทางตัวอักษรบนจอคอมพิวเตอร์ หรือคุยกันเป็นกลุ่มหลาย ๆ คนในลักษณะของการแชท ปัจจุบันมีโปรแกรมที่พัฒนาให้สามารถพูดคุยโต้ตอบกันและเห็นหน้ากันผ่านระบบคอมพิวเตอร์ได้ เช่น โปรแกรม Line Zoom Google Meet และ Messenger เป็นต้น 3. เครือข่ายใยแมงมุม หรือ World Wide Web เป็นบริการค้นหาและแสดงข้อมูลในแบบสื่อผสม คือ จะเป็นข้อมูลที่มีทั้งข้อความ รูปภาพ วิดีโอ และเสียงประกอบกัน ลักษณะของข้อมูลที่จะสืบค้นได้ จะเป็นเอกสารไฮเปอร์ลิงก์ที่สร้างด้วยภาษา HTML เข้าถึงข้อมูลแต่ละแห่งจะเข้าไปยังโฮมเพจ และเชื่อมต่อไปยังเว็บเพจ ซึ่งเป็นบริการที่แพร่หลาย ขยายตัวเร็วที่สุดบนอินเทอร์เน็ต โปรแกรมที่เป็นประตูเข้าสู่โลก World Wide Web ในปัจจุบันมีหลายโปรแกรม แต่ที่ได้รับความนิยม คือ Google Chrome Microsoft Edge และ Internet Explorer โดยที่ผู้ใช้บริการจะต้องระบุ URL ซึ่งเป็นที่อยู่ของเอกสารในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั้น เช่น www.smk.ac.th HMK หมายถึง โรงเรียนสามัคคีราษฎร์บำรุง ซึ่งเป็นชื่อเว็บไซต์ .ac หมายถึงองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา .th หมายถึงประเทศไทย 4. การถ่ายโอนแฟ้มข้อมูล เป็นบริการที่ใช้ในการโอนย้ายแฟ้มข้อมูล หรือโปรแกรมต่างๆ ที่ต้องการบนเครือข่ายคอมพิวเตอร์ จากเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง ไปยังคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่ง ในระบบการส่งไฟล์นี้อาจเป็นการส่งผ่านเครื่องอื่นในระบบมาไว้ยังเครื่องของเรา ซึ่งเรียกว่าดาวน์โหลด หรือส่งผ่านจากเครื่องของเราไปยังเครื่องอื่น ๆ ในระบบ เรียกว่าการอัปโหลด 5. ชุมชนออนไลน์ เป็นบริการเครือข่ายที่ผู้ใช้สามารถส่งข้อความถึงกัน ติดต่อสื่อสารกันกับกลุ่มเพื่อน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และรูปภาพ วิดีโอ ให้กันได้ เช่น Facebook Instagram Twitter TikTok เป็นต้น 6. การค้นหาข้อมูล Search Engine การค้นหาข้อมูลเป็นบริการเครือข่ายที่ผู้ใช้สามารถค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ มาเก็บไว้บนฐานข้อมูลของตนเอง โดยอัตโนมัติ เช่น google.com ซึ่งเครื่องมือนี้มีชื่อเรียกว่า Search Robot จะทำหน้าที่วิ่งไปอ่านข้อความจากเว็บไซต์ต่างๆ แล้วนำมาจัดลำดับคำค้นหาที่มีในเว็บไซต์เหล่านั้น มาเก็บในฐานข้อมูลของตนเอง เมื่อเข้าไปใช้บริการกับ Search Engine เราเรียกเว็บไซต์ที่ให้บริการค้นหาข้อมูลนี้ว่าเว็บเบราว์เซอร์ การค้นหาข้อมูลมี 3 ขั้นตอนดังนี้ 1. เปิดเว็บเบราว์เซอร์และป้อน URL ในช่องที่อยู่เว็บ เช่น www.google.co.th แล้วกด Enter 2. ป้อนคำค้นหาที่ช่องกลางหน้าจอและคลิกค้นหาด้วย Google หรือ Enter 3. กำหนดเจาะจงประเภทของข้อมูลที่ต้องการ ดังรูป ในบทเรียนนี้นะคะ เราก็ได้ทำความรู้จักกับอินเทอร์เน็ต และบริการของอินเทอร์เน็ตกันไปแล้ว ครูมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนได้ทดลองทำนะคะ เพื่อทบทวนความเข้าใจจากบทเรียนนี้ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปค่ะ